ผู้บริหารกองทุนระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เขาออกมาให้ความเห็นว่าถ้า crypto เคอเรนซีนะครับ อุตสาหกรรม crypto เนี่ยทำแบบนี้รับรองว่าจะไปได้ไกลไปได้ฉิวเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร อย่าลืมกดติดตามช่อง Creative Rich คิดสร้างเงินด้วยนะครับ คุณ mark yusko นะครับ แห่ง Morgan Creek Digital นะครับ ก็ได้ออกมานะครับให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของ Blockworks นะครับ เขาบอกว่าอุตสาหกรรม crypto เนี่ยมันจะไปได้ดี ถ้ามันมีสิ่งนี้ครับ ก็คือ Insurance นั่นเอง มันควรจะมีการประกัน เขายกตัวอย่างว่าอย่างเวลาเราซื้อบ้านนะครับ เราทำสินเชื่อซื้อบ้าน กู้ซื้อบ้านเนี่ย มันก็จะต้องถูกบังคับให้เราทำประกันอัคคีภัยทำประกันบ้านนะครับ หรือเวลาที่เราจะกู้ซื้อรถยนต์อย่างเงี้ย เราก็จะถูกบังคับให้ทำประกันรถชั้นหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ในอุตสาหกรรม crypto เคอเรนซีก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามันมีในเรื่องของ Insurance Pool นะครับ เขาก็ยกตัวอย่างว่ามันควรจะทำคล้ายๆกับ เอฟ ดี ไอ ซี นะครับ หรือ Federal Deposit Insurance Corporation ที่สหรัฐอเมริกานะเขาจะมีองค์กรแบบนี้อยู่ ก็คือองค์กรประกันเงินฝากนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าเอาโมเดลนี้มาใช้กับ crypto เคอเรนซีเนี่ย รับรองว่าอุตสาหกรรมนี้มันจะไปได้ไกลนะครับ และท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าวิธีการนี้มัน work หรือไม่ work นะครับ ยังไงก็ลองฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ